สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง มองโลกตามความเป็นจริง จริงอะจริงระดับไหน จริงของใคร นะคะ ทีนี้ความเป็นจริงอันเนี้ยเราจะบอกว่า ในระดับของปุถุชนระดับโลกเนี่ย ก็คือเห็นอะไรก็เนี่ยอยู่ไปดูไปมันเป็นความเป็นจริง คือเราก็รู้อยู่แล้วธรรมดาปุถุชนสามัญว่าทุกคนเกิดมาต้องตาย แล้วก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา อะไรก็พูดได้ท่องได้ทำได้ แต่เข้าถึงแล้วเนี่ย เมื่อจิตเราเข้าถึงแล้วเนี่ยเราจะ เปลี่ยน ความคิด เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนรูปแบบในการดำรงชีวิต มีวิธีไหนนะคะที่จะเห็นว่าเราเนี่ยยกระดับจิตได้แล้วเนี่ย แล้วเรามองโลกตามความเป็นจริงเนี่ยอยู่ในระดับจิตของชั้นไหน ที่เราบอกเสมอเวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยจิตของเราเนี่ยเราจะยกระดับไป เราจะบอกเสมอวิธีการปฏิบัติเนี่ย เราจะ อย่าเพิ่งเชื่อใดๆ เราต้องมีความที่คิดว่าไม่เชื่อ เราตัวเราเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรเลย มีความต่อต้าน และมีความที่ว่าถ้าไม่เห็นจริงเห็นจัง ถ้าไม่ใช่แล้ว ถ้าไม่จริงไม่จังไม่ใช่ เราจะไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการลักษณะเป็นศรัทธาจริต แล้วเชื่ออะไรง่ายๆงมงายเนี่ย เราจะหลงในภาพช่องว่างตรงเนี้ย ที่เราเห็นมาภาพนู้นภาพนี้เป็นเทวดามีป่าเขาลำเนาไพรมีผีปีศาจหรือมีพวกเทพมีอะไรเงี้ยเข้ามาคุยพูดคุยหรือมาสื่อสารไม่ว่ากุมารทองสิ่งที่เราฝังจิตฝังใจเอามาเลี้ยงหรือว่ารูปลักษณ์รูปเคารพที่เรานับถือ หรือเทพที่เราเคารพอยู่ จะมาเชื่อมโยงเชื่อมต่อบวกกับปรุงจิตปรุงแต่งเข้าไปด้วยทำให้เราเนี่ย ดำเนินจิตที่เข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเรียนรู้มาแล้วเนี่ย เรารู้แล้วเนี่ย เราจะไม่หลง เหตุที่เรามาบอกคำนี้ได้เพราะว่าเราผ่านชั้นนี้ไปแล้วเข้าไปอยู่ในระดับของ ฌานสี่แล้วแล้วเราก็ดำเนินไปถึงชั้นอรูปฌานแล้วแล้วเราก็ย้อนกลับมา เวลาเราเรียนหรือปฏิบัติอะไรเนี่ยต้องขึ้นไปสูงกว่าแล้วเราย้อนกลับมาดูสิ่งที่เราเป็นผ่านประสบการณ์มาเนี่ย เราถึงจะมารู้ว่าเนี่ยอันเนี้ยคืออะไรทำไมถึงอุปจารสมาธิทำไมเห็นสิ่งที่เราเห็นภาพมันเนี่ยมันยังไม่ใช่ฌานสี่เพราะว่าเราต้องดำเนินให้ข้ามชั้นข้ามขั้นตอนตรงนั้นไปก่อน เราถึงจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ มันก็คือ สิ่งที่ทำให้เราหลงได้และเราจะพลาดได้เผลอได้พลั้งได้ คนหลายๆคนที่มีเราเรียกว่าชอบพูดว่ามีฌานวิเศษมีฌานญาณอย่างรู้ หรือมีการเห็นภาพแล้วก็เข้ามาดำเนินจิตแล้วก็สื่อสารหรือเข้าไปในการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วเราก็หลงเราก็ไม่มีเวลาเข้ามาทำให้สูงขึ้นต่อยอดจากตรงเนี้ยขึ้นไปให้ผ่านชั้นนี้ไป เพื่อเข้าฌานสี่และเพื่อเข้ารูปฌานและเข้าดำเนินสู่ขั้นของนิพพานเพราะเราจะมีการละใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราที่พูดค้างไว้ตั้งแต่ต้นว่า ตามความเป็นจริงเห็นไหมไม่พิจารณาต่อไม่ภาวนาต่อไม่กระทำต่อแล้วก็พูดต่อในเรื่องของความจริงที่จะพูดเมื่อกี้สัจธรรมความจริง เห็นตามความเป็นจริงในระดับที่สูงกว่า เนี่ยคุณกำลังจะพูดว่าในระดับความเป็นจริงที่ระดับแค่นี้คือโลกโลกขั้นรูปฌานอยู่แล้วโลกนิพพานไม่มีจริงหรอกพอแล้วแค่นี้แหละโลกโลกเราไม่มีปัญญาหรอกทำไม่ได้หรอก